สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะ ดำเนินรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมเราได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นเรศวรนะคะ เราจะพบกันทุกสัปดาห์นะคะ กับดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากคุณพยาบาลนารีรัตน์เจริญทรัพย์นะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่นะคะที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ ในการดูแลลูกวัยทารกนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรคะคุณแม่
การฝึกลูกนอนให้เป็นเวลาค่ะ
อ๋อวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการฝึกลูกนะคะนอนให้เป็นเวลา การฝึกลูกนอนให้เป็นเวลาเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เด็กนอนเป็นเวลานะคะจะช่วยสร้างนะคะนิสัยที่ดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็ทำให้มีการหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมานะคะอย่างเพียงพอนะคะเวลาที่เด็กนอนหลับนะคะก็จะทำให้เด็กเติบโตนะคะแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่คะพอดีว่าอาจารย์เคยได้ยินในเรื่องของนาฬิกาชีวภาพคุณแม่พอจะอธิบายให้ฟังได้ไหมคะว่านาฬิกาชีวภาพคืออะไรคะ
ค่ะ ก็นาฬิกาชีวภาพเนี่ยก็คือนาฬิกาที่เอาไว้ควบคุมวงจรการนอนหลับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นาฬิกาเนี่ยจะเริ่มทำงานเมื่อเด็กอายุประมาณ1เดือนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า นาฬิกาเนี่ยมันจะไม่ reset ตัวเอง จะต้องใช้การฝึกฝนค่ะ ก็ เด็กที่สามารถฝึกได้ดีเนี่ยสามารถแยกแยะเวลากลางวันกลางคืนได้ภายใน 3-4 เดือน แล้วพอเขาอายุประมาณ6เดือนเนี่ยเขาก็จะมี
อืมค่ะ
วงจรการนอนหลับที่ดีค่ะ
อืมค่ะ
หลักการง่ายๆในการฝึกเนี่ยมันมีข้อเดียวก็คือ เราจะต้องให้ลูกเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กลางวันสว่างแล้วก็เสียงดัง
อืม
ส่วนกลางคืนเนี่ยต้องมืดแล้วก็เงียบสงบที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยให้เด็กอ่ะสามารถปรับวงจรการ นอนได้ดีค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือให้เขารู้จักเรียนรู้ว่ากลางวันนะคะก็คือจะต้องมีแสงสว่างแล้วก็มีเสียงดังแล้วก็กลางคืนเนี่ยก็คือแสงจะต้องน้อยลงนะคะแล้วก็เงียบสงบใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่มีเทคนิคอะไรบ้างคะในการ ฝึกให้ลูกนอนเป็นเวลาอะคะ
ค่ะก็วันนี้มีเทคนิค3ข้อค่ะเดี๋ยวมาฝากเผื่อจะมีใครสนใจลองเอาไปใช้ที่บ้านดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ข้อแรกเนี่ยจะเป็น การปลุกลูกเนาะเราจะต้องปลุกลูกก่อน7โมงเช้าค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ วงจรการนอนเอ๊ยการใช้ชีวิตประจำวันแต่ละคนเนี่ยก็ต้องเริ่มที่การตื่นนอนเนาะเพราะฉะนั้นการตื่นนอนน่ะต้องพยายามปลุกให้ก่อน7โมงหรือบางคนน่ะตื่นนอนดึกก็อาจจะตื่นสายหน่อยอาจประมาณสัก8โมงค่ะแต่ก็ไม่ควรจะเลย9โมงเช้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
ส่วนกลางขั้นตอนที่2เนี่ยกลางวันเนี่ยจะปรับเวลานอนให้เป็นเวลา ก็คือเด็กหลังจาก2เดือนเนี่ยเราคงจะนึกภาพคร่าวๆว่าเด็กเนี่ยจะมีเวลานอนอยู่ทั้งหมด3ช่วง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือนอนช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นหลัง9โมงเช้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยจะเป็นหลังเที่ยงค่ะ
ค่ะ
ส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็คือก่อน5โมงเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ
เด็ก ถ้าสมมุตินอนกลางวันเยอะๆแล้วก็คือตอนกลางคืนก็จะเหมือนเอ๊ยนอนกลางวันนอนเป็นเวลาแล้วก็ทำกิจกรรมมากๆตอนกลางคืนเราก็จะหลับได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนข้อที่3ก็คือ
ค่ะ
สร้าง30นาทีก่อนนอนให้เป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นค่ะ
อืมค่ะ
ก็ คุณแม่สามารถทำได้ก็คือตอนก่อนนอน30นาที เวลาที่พูดกับลูกก็ให้ใช้เสียงที่นุ่มนวลอ่อนโยนแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้เสียงโทนต่ำกว่าปกติค่ะ แล้วก็ห้ามดูโทรทัศน์ ห้ามดูมือถือคอมพิวเตอร์ค่ะแล้วก็เปิดไฟสลัวๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลืมงานไปให้หมดเลยนะคะ ลืมงานให้หมด พยายามใส่ใจลูกให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กที่ยังกินนมอยู่นะคะก็อย่าให้เขาหลับคาเต้าอย่าให้หลับคาขวดนมก็พยายามกระตุ้นเขาให้กินนมให้ได้มากๆค่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยบ่อยๆเข้าความสัมพันธ์แม่ลูกก็จะดีก็จะลึกซึ้งมากขึ้นแล้วเด็ก
อืมก็คือสายสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นใช่ไหมคะความรักความผูกพันก็จะมากขึ้นค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็พอทำอย่างเงี้ยหลังจากที่เขาตื่นตัวมากในตอนกลางวันเขาก็จะสงบลงแล้วก็ทำให้เขานอนหลับได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืมค่ะคุณแม่แล้วระยะเวลาการนอนกลางวันของเด็กแต่ละช่วงวัยนี่ต่างกันไหมคะคุณแม่
ต่างกันค่ะก็คือพออายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีการนอน
ค่ะ
น้อยลงอย่างเช่นน้อง2-4เดือนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะนอนกลางวัน2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งแต่พออายุ1ขวบอาจจะเหลือแค่1ชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากที่ว่าเรานอน3ช่วงก็จะเหลือแค่ช่วงเดียวค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วก็จากประสบการณ์ของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มีเทคนิคอะไรบ้างที่จะทำให้ลูกของคุณแม่เนี่ยหลับได้นานขึ้นในเวลากลางคืนไหมคะ
ค่ะก็ตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะพยายามเพิ่มมื้อนมให้มากขึ้นแล้วพอน้องอยู่ในช่วงที่กินข้าวได้เราก็พยายามเพิ่มอาหารเสริมที่มีพลังงานมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พยายามให้เขาอะ เล่นให้มากๆในช่วงกลางวันแล้วก็จัดเวลานอนให้เป็นเวลาเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็
อืมค่ะ
ก่อนที่จะนอน เราอาจจะปลุกลูกก่อนที่เราจะนอนเขาอาจจะหลับไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่หัวค่ำเราอาจจะปลุกให้เขามากินนมอีกนิดหนึ่ง หรืออาจจะกินบางคนอาจจะกินได้เยอะก็เขาจะได้อิ่มมากขึ้นแล้วก็หลับได้ยาวขึ้นในช่วงกลางวันค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พยายามเปลี่ยน Pampers ในเฉพาะยามจำเป็นช่วงกลางคืน
อ๋อก็คือเปลี่ยนผ้าอ้อมเมื่อจำเป็นเท่านั้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเปลี่ยนผ้าอ้อมเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะคุณแม่
ก็บางทีสมมุติเด็กบางคนก็จะรู้สึกตัวง่ายค่ะถ้าเราไปกระตุ้นเขาเขาก็อาจจะตื่นเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่หลับมันก็อาจจะงอแงร้องไห้กลางคืนได้ค่ะ
อ๋อค่ะ อืม อืมค่ะ ก็จากประสบการณ์ของคุณแม่เนี่ยคุณแม่อยากจะ แชร์ประสบการณ์หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรบ้างให้กับท่านผู้ชมนะคะที่กำลังติดตามรับชมเรา
ค่ะก็เด็กแรกเกิดถึงประมาณ3เดือนเขาก็จะอย่างที่เขาบอกก็คือเด็กกินนอนกินนอนอาจจะคือเขาจะง่วงบ่อยเราก็สามารถให้เขานอนหลับให้ได้ตามเวลาที่เขาง่วงเลยก็พาเข้านอนแต่พอหลังจาก4เดือนเนี่ยเราอาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการฝึกให้น้องนอนเป็นเวลานะคะก็คือ
ค่ะ
มีนอนตอนช่วงเช้ากลางวันแล้วก็เย็นช่วงเย็นเนี่ย สำคัญมากเลยก็คืออย่าให้เขานอนเลย5โมงเย็นเพราะว่าถ้าเขานอนเลย5โมงเย็นเนี่ยเขาจะงอแงแล้วก็นอนช่วงเย็นเยอะกลางคืนก็จะไม่ยอมนอน
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อกลางคืนก็จะไม่ยอมนอนไม่ง่วงนอนใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะก็
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะคงจะได้รับประสบการณ์ตรงนะคะจากคุณแม่นะคะเกี่ยวกับเทคนิคการฝึกลูกนอนให้เป็นเวลานะคะก็วันนี้รายการของเรานะคะได้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพยาบาลนารีรัตน์นะคะเจริญทรัพย์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะซึ่งท่านผู้ชมนะคะสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะหรือว่าให้ข้อเสนอแนะกับรายการที่สถานีวิทยุ เฟซบุ๊กนะคะ NURADIO นะคะนเรศวรนะคะหรือว่าที่อีเมล address นะคะ nuradio 107.25 นะคะ @hotmail.com นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมรายการเรามาโดยตลอดนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ